สวัสดีค่ะ ไกด์ไลน์ราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตก อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณจะเด่นมากในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นี้ คุณอยู่ในจุดที่ดีที่จะใช้เวลาเพลิดเพลินไปกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คุณมีสมาธิมากขึ้นกับการทำงานและการดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วยิ่งคุณแบบกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่จะส่งผลดีให้กับคุณ อาจมีการแก้ไขปัญหาภายในบ้าน หรือปรับปรุงซ่อมแซมในที่อยู่อาศัยของคุณ และการเอาชนะอุปสรรคทางอารมณ์ คุณจะมีประสิทธิภาพที่ทำได้ดี ความสามารถของคุณนำไปสู่โอกาสทางสังคม หรือการรับรู้ถึงความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านงานของคุณ การใช้เวลาเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันของคุณ จะช่วยกระตุ้นให้มีพลังมากขึ้น เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนำความคิดสร้างสรรค์มาใช้กับการทำงานมากเป็นพิเศษ หากคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณใกล้ชิด มีแนวโน้มว่าปัญหาเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไขให้เป็นไปในทิศทางที่ดี และในช่วงครึ่งเดือนแรก คุณจะได้รับข้อมูล หรือแนวคิดที่นำมุมมองใหม่มาสู่คุณ เพื่อนำมาใช้ต่อยอด พัฒนาด้านใดด้านหนึ่งในชีวิตคุณ พระจันทร์เต็มดวงตั้งแต่วันที่สามนี้ กระตุ้นให้คุณไปถึงจุดสูงสุดของการตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของคุณอย่างกระทันหัน คุณอาจพบกับสัญญาณเตือนของจักรวาล เพื่อจัดการกับเรื่องอาชีพหรือทบทวนและปรับเป้าหมายใหม่ในอาชีพของคุณ ถึงอย่างนั้นเดือนนี้คุณก็ยังเน้นให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ เมื่อภายในบ้านต้องการความสนใจมากกว่าปกติ การเปลี่ยนที่ยั่งยืนและสำคัญอยู่ในความคิดของคุณอีกครั้งหนึ่งแผนที่มั่นคงก่อตัวขึ้นหลังจากวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม อาจมีความก้าวหน้าหรือผลประโยชน์ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของคุณ พลังงานการพูดอยู่กับคุณที่จะแก้ไขรอยร้าวที่มีกับผู้อื่น การมีพลังที่จะแสดงออกความรู้สึกของตัวเองที่มีกับผู้อื่นเพิ่มมากขึ้น ดาวพลูโตย้ายเข้ากับ ย้ายกลับเข้าสู่ภาคสังคมของคุณ ชี้ให้เห็นถึงการหวนคืน ใครที่เคยมีปัญหากับคนในอดีต หรือเพื่อนมีเกณฑ์ที่จะได้รับการแก้ไข ดาวเสาร์และดาวเนปจูนทั้งคู่เดินถอยหลังในวันที่ สิบเจ็ด และ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ตามลำดับ ให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณทำอยู่ แทนที่จะเพิ่มการทำสิ่งใหม่ ทางที่ดีควรคำนึงถึงวัตถุประสงค์โดยรวมของดาวเสาร์ ซึ่งคุณกำลังเรียนรู้การพึ่งพาตนเอง และทำให้ชีวิตของคุณเป็นระเบียบมากขึ้น การกลับไปทำในสิ่งที่เคยทำอาจให้รางวัลเป็นพิเศษในระยะยาว รอบ จะอยู่ถึงสองปีครึ่งนะคะ รอบที่ดาวเสาร์อยู่ และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าการเริ่มทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ หากคุณต้องการแรงบันดาลใจ แต่ได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง ระดับพลังงานของคุณอาจลดลง อย่างไรก็ตามสามารถที่จะปรับทิศทางใหม่ได้ ทำให้คุณมีโอกาสได้เห็นความฝัน ความปรารถนาของคุณในมุมมองใหม่ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และการที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสอยู่ในราศีของคุณ การทุ่มเทพลังงานของคุณลงในสิ่งที่คุณทำจะเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจมาก คุณอาจวางรากฐานที่สำคัญ การมีระเบียบวินัยในตัวเอง และความสงบที่มากขึ้นจะช่วยให้คุณใช้ความพยายามเป็นพิเศษ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลลงมือทำจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตัวคุณเองยังตระหนักถึงคุณค่าของแนวทางที่สมดุลมากขึ้น ในการเติบโตของตัวคุณเอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด คุณจะมีความขี้เล่นมากขึ้น ความสนุกสดใสมากขึ้น ที่อยู่ในโฟกัสของคุณ และการผ่อนคลาย การแสวงหา การพักผ่อนหย่อนใจ จะดึงดูดคุณเป็นอย่างมาก และยังสามารถบำบัดในจุดที่คุณอ่อนล้าได้ ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณเปล่งประกายในสิ่งที่คุณทำมาตลอดทั้งเดือนในช่วง สิบ วันสุดท้าย ก็ขอให้ความโชคดี ความสุขเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนทุกๆคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีค่ะ